จริงกูอยากเป็นนักร้องไงแกถ้ามึงเป็นนักร้องกูจุบเป็นกูจอกตายบายบายแน่ลงเลยเด็ก นับตั้งแต่อุบาทนี้เป็นต้นไป โอกาสไม่ใช่อุบาท ให้นักร้องอุบาทกูรู้ว่าปรึ นับตั้งแต่โอกาสนี้เป็นต้นไป ฉันจะได้พบกับ ศิลปินผู้ที่มาด้วยความสามารถ ศิลปินคนนี้เขามาแรง แซงทางโค้ง หัวบงหลัก จมปลักเลือด เดือดพุดพุด สุดจะเขาเผาต่อรือเฮ้ย นักร้องอะไรเป้า ตั้มไก่โตจุน บายไต มึงปากไอ้ดีที่โตกูยอมรับว่าเรื่องเป็นกูชกประกันนักร้องกูไม่เคยจำนาน ไม่จำนานเออ กูไม่จำนานกูต้องปากตาล่าปากนังดูได้มึงเออแต่กูก็อยู่ตีก็ตำนังตีน้อยแค่ลงการรัฐตรงนี้อ่าอันตีก็ตำนังเออ นายมึงปากเลยที่โตเจ๊งล่อล่อเจ๊งมันหนาที่ปลุม หันเจ๊งให้ชัดเจน อืมเพราะนั้นเขาจะจัดได้ได้กูปากเลย
บริษัทสง่ามงคลครีมจำกัด ผมจึงเสนอ ละครรักโรแมนติกเรื่อง
รักโรแมนติกหลังร้อย
ฆ่าล้างโลก
รักกันป่าดอย มาตอนชอบตัวไหน
ดึกสงัดของเช้าวันหนึ่ง มีชายแก่ในวัยหนุ่มผู้หนึ่ง
ไอ้ร้อย
ขี่ม้าดำตัวสีขาวผ่านมาตรงนี้ พระเอกหนุ่ม เมื่อมาเจอกับคู่อริที่เคยทะเลาะกันมา เขามีความโกรธแค้น ก็เลยชักดาบออกมายิง
น้ำใต้โห้งยิงกับดาบ
ยิงไปหนึ่งนัดซ้อนๆพระเอก มันนึกได้ว่าเราทำความผิดแล้ว กลัวเจ้าหน้าที่จะดำเนินทางกฎหมาย ก็เลยตัดสินใจวิ่งขึ้นบนปลายไม้ ไปฉวยเอากิ่งตายนึกว่ากิ่งพุก หล่นลงมาในหนองแห้งน้ำคุ้ง
เดี๋ยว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 ตี เดี๋ยวน้องแห้งแล้วน้ำกุ้ง ไปเกี่ยวใจป้าจะต้องอ้าว ยังกันเลยจะได้ป้าตกใจนายเนี่ยผมสร้างได้ต้มหัวป้า นั่งจะเริ่มนี้
พระเอกหนุ่ม เมื่อพลัดตกลงมาในหนองน้ำนั้น ก็หาวิธีการที่จะออกจากหนองน้ำนี้ได้ พระเอกหนุ่มของเรา ตัดสินใจลุกขึ้นได้นั่งวิ่ง
นั่งวิ่งเดี๋ยว ไอ้ร้อยนั่งวิ่ง ไอ้ร้อยนั่งวิ่งทอดนี่ แล้วทอดกันทอดพวกนั่งวิ่ง เดี๋ยวไม่ไปปากด้วย
ลุกขึ้นได้ถอด
โยตายโอ้ เออนั่งวิ่งเออ
ลุกขึ้นได้นั่งวิ่ง เขาวิ่งออกจากหนองน้ำมาประมาณสิบเมตร ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
ที่น้องแม่
อ่า ไม่ว่าเก่งเลย
เก่งจุง
เก่งเลย
เก่งจุง
ให้ไรจุง
เก่งจุงอะไรดอกอ๋อ
อ่า
อะไรเกลือ เก่งเก่งจุงอะไรเกลือ
ฮัน
เจอ กินแล้ว
กินกันแล้ว
จับ
เออเก่งเด็กนี่เว้ย เรียนเก่งๆลูกนะ
จับ
เรียนโรงเรียนเนาะ
เดินโรงเรียนนาปือวิทยาคม
โอ้ ยัง อยู่จันน้อย
เดินจันได้ตุ้น
ไอ้ใจไม่อยู่จันบุญนะ
กวนหลวง
อ่า เรียนกับก้อย
ที่เรียนกับพ่อดออึง
อึงน้อย
อึงดีๆกันเป็นพ่อดอน
ไอ้เรื่องก็
จันจันจันพ่อดอ
พ่อ
เด้อ พ่อพ่อดอนี่ดม
นั่น
เจอนะ
อ่า เรียนไอ้แกงลูกโตขึ้นหน่อยอยากไปไหนเลย
โตโตขึ้นหน่อยอยากเป็นผู้ใหญ่มันพอ
ถ้าหน่วยได้เป็นผู้ใหญ่มันพอหน่วยทำไรกับไอ้หมู่บ้านมั้ง
หน่วยหน่วยได้ที่จานดาบเตรียมให้ถูกบ้านเลย แต่อยากได้นางเอกถูกกำ
กูเหลือกันว่านะ นายโยบายแกนายเนี่ย เรียนในแกงลูกนะ
จ้า
เออ ตองก็เคยเป็นไม้
จอนตองนาย
ในตองให้ลุงกว้าง
จอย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 ไก่ จอยจอยจอยไก่จอยไก่ปลาโล จอยจอยขวดจอยขาว จอยจอยควายจอยหน้า จอยคนดึงดัง
ขึงขัง
ไม่รู้เห็นพ่อกับแม่พ่อกำดึงดึงดังดึงดังดึงดัง
แหล่ๆที่อืด
จอยคนดึงดังพ่อพ่อรักกันจักว่า มาเอาตะกะ พ่อตาปะดิ พ่อติงปีดังพ่อตั้งวิ่งนี้ พ่อตั้งวิ่งนี้พ่อตั้งวิ่งนี้
ใจเร่งน้อยๆอ่า
จางไรอิน จอปอจอลำตี จอปอเตอร์บุกัน ดอผู้หญิงตรงบาดอด้านดาวนั้นอะไรวะ
ปิดเลยวัน เราจะได้สมปรัน
ดอปนาจมปันโตปดักบุงัน โตนางบุญโตตาแป้ง
หน้าขาว
เออ
อ่า
โตผู้เฒ่าโตผู้เฒ่าเดินย่อง
ใครเห็นมั้ง
ไม่เห็นเหมือนโนเนนไม่มอง
อ่า
จอจอตรงนี้มน
โตได้มาบุญเด่นแล้ว
พอพึ่งไม่กวน พอใบไม้จากลมพออะไรวะ มวยแล้วมันนั้น พอบาดาคม พอพึ่งกำลังพอกว่าถึงนานตรงงานนั้นดัง ก็วันดาดัง มามาดึกครับมอนักเกไหน อเรืออเรือเรือใบ
เห็นไหม
ที่ปัจจัยนี้
ไอ้แกปรีด ตุ่มน้อย
ทีนี้ก็ดังโลด
ไอ้แกปรีด เราเรือไปไป
เออรอเรือไปไม่ใช่จอรอเรือไปนะ
เออ
รอเรือไป รอลิงไปดาว วอเวนจำนำ
อ๋อ
รอยป้ารอรถเลย
ที่ได้แกเจ้นั่นว่าทอดนะเห็นไปได้ติ้งกิโลหลัง เปรียก็เปื่อ
พระเอก คุณนิดหน่อยเมื่อยล้ามันทั้งวันเหลา เพราะตะวันใกล้จะตกดิน พระเอกหนุ่มของเราก็เดินมาเจอต้นมะพร้าวหลายต้นเป็นทิวแถว แต่มันแปลกมาก แปลกตรงที่ว่าบนต้นมะพร้าวมันไม่มีลูกขนุนเลย
อ๋อ เปล่าได้นุ่นขึ้นโยมันรู้หลอกปลาไปกินมั้งอ่ะหลอกปลาไปกิน
พระเอกเขาอยากจะกินน้ำมะพร้าวแก้กระหาย เขาก็เลยตัดสินใจ
ปรับลง
โหลดขึ้น
ปรับลง
โหลดขึ้น
มึงเปล่าของตาปลายไว้หลังเออ ฮะ
แล้วความพยายามของเขาก็มาถึงจุดสุดท้าย แล้วเขาก็ไม่สำเร็จ เขาลงมายืนบ่นพึมพำอยู่คนเดียวว่าแม่ ฉันก็จะไม่ได้กินน้ำมะพร้าว ไม่มีทาง ไม่มีทาง
ลิงที่อยู่บนปลายพร้าวก็เลยเอ่ยขึ้นมาว่า
ขึ้นมาแล้วตับระเบิดนี่ทางกองลุย
แห่ก่อนไว้เลย กูยิงตายตั้งลิงกับปลายเอกตัน โรปี้ไอ้นี่ก็ อย่าอย่าไปตาไก่ต้นแต่แกมันเตี้ยซื้อแล้วซื้อแล้วไปเล่นซื้อแล้ว ปันนี้นะแกนะ ตอนเดียวคุยเป็นนักร้องนะกูคนนี้เป็นนักร้องกูป้านักร้องเฮิร์นมาร้องให้พี่น้องกว่าคน วันนี้นายห้างได้ติดต่อมาโดยตรงเลยได้เลย นับตั้งแต่โอกาสนี้เป็นต้นไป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  ให้ได้ลาแกกูทำให้โก้ให้แก ฮันเด้อนึกตั้งแต่โอกาสนี้เป็นต้นไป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  ท่านผู้ชมครับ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  ท่านผู้ชมจะได้ว่านักร้องที่มีความสามารถมาดมาดมาด ศิลปินคนนี้ไหนไหนไหนเดี๋ยวใจเท่ อย่าแคบเลย อย่าวิ่งให้พิษเล่นรอดีจนเหมือนกัน ศิลปินคนนี้ไหนไหนไหนเขาเป็นนักร้องที่มีความสามารถมาดมาดมาดท่านผู้ชมครับครับครับ ท่านผู้ชมพร้อมแล้วหรือยังยังยัง ในโรงป่าร้อยเลยกูกันแล้ว ฮะ ไม่ร้อยมึงว่าวิ่งให้โจกเล่นจ้ะ หากว่าตั้นพร้อมแล้วแล้วแล้ว ฉันจะได้พบกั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 บศิลปินนักร้องที่นิสัยดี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 เหล้าไม่กิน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  อ่ะ ถึงกินแต่ยาไม่สูบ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 
ถึงจะสูบแต่ก็ไม่ขอขอขอ ถึงขอแต่หม้อก็ไม่ตีตีตี เอาหมู่บ้านครอบนะครับ ท่านผู้ชมครับถึงตีแต่เอดก็ไม่เป็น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  ถึงเป็นแต่ไม่ตาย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 โหงโหงโหงกูไอ้ตัวช่วยไม่เกลียดแต่ได้กูเกลียดได้เปรตดู ให้ได้แกมาห้อง ปนี้ตะเลยตะจูด แลกไม่เป็นก็ไม่ต้องเล่นก็ได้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  นี่มึงเข้าใจไหมแต่กูเล่นมึงเข้าใจไหมไม่ไม่ไม่ ไอ้แก้วคือทำไมจำเป็นมึงหยุดได้ไม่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  มึงไม่หยุดใจไม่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 จัดแม่แม่มึงแม่มึง
เมืองจังแล้วเราไปซื้อมาราชบุตรเคยเหลือก็คนดีมีความสามารถมีธรรมาลำด้วยน้ำใจมีสติปัญญา บอกเมียสักคำไปไหนก็ไม่ว่าคนเราความซื่อสัตย์ความซื่อตรงเสือกินไม่หมดกดกินไม่นานโบราณว่า เราไม่ได้ลบบ้านหลายวันกูก็คิดถึงเมียทีนี้สิ่งสำคัญลูกเมียคือครอบครัวที่เป็นหลัก
อุ้ย พี่แซ่ไหม มองมองนี่พี่ พี่แซ่ อุ้ย
ไอ้ร้อยว่าเรื่องว่า มึงมึงได้ยินไรไหมมองล่ะ ดังมาจากในบ้านกู
เร็วๆนะพี่ ไม่หลอกใครไม่โยนนะมา
ไอ้ไรเนี่ยโบราณว่าแล้วสร้างบ้านอย่าทำกับไม้เคียน พี่กี่ลอก แล้วพี่เคียนนี่เด็ดขาด พี่เคียนนี่ไม้เคียนยิงวายนานพี่ยิงรายยิงเฮียนก็ปือเด็ดขาดพี่เคียนเออ
พี่บอกมา อุ้ยเดี๋ยวแต่พัวมาได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เฮ้เมียกบจูตองนาบูไม่ให้ไอ้ปรีดเออ
พี่เกียนนี่
พี่เกียนปรีดไอ้ไรไม่ต้อง
กูโรและบ้านเราต่ำบ้านก็ไม่เกียนในบ้านกูมัน พี่โป้ไปโป้พี่ใจไปใจพี่ต้นไม้ใหญ่อย่ามาอยู่บ้านคน อีพี่เกียน
อุ้ย
มึงอีออกไม่ออก มึงอีออกไม่ออก
ออกเรือพึ่งก้าวไปเลย
ไอ้ไร ผมดูงานเลือด เปิดตู้น้องผีก้าวไปปลาน้ำบน เปิดประตู
เร็วๆเดี๋ยวพ่อมาโยนนะมานี่ เร็วเร็ว เร็วเร็วนะ
มันติดเปล่าไปใส่มันยังบอดเซสมันไปบ่ได้ดอกมันนี่เนาะว่า เฮ้ยเฮ้ยจัง ก้อยนะ เปิดตู้ดิแม่มอยู่ไหนอ่ะตำเร่ไม่เปิดตู้อ่ะ
น้องกินข้าว
แค่น้อยอย่างนั้น อยู่น้อย
อยู่ห้องนะ
ไปแตกเลือดอยู่ในส้วมปิดตาเลยนะกูวะ
กูว่าไม่ใช่พี่เคียนแล้วทีนี้ มึงกว้างแร่นี่เมียกูมันรื้อแล้วบอกละกว้างแร่เลย
รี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  รี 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 รีรี เจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาเจ้าอาวาสวัดตะเคียน จะเทศนาว่าชีวิตคนเราที่เกิดมาแล้วแต่บุญและกรรม ร่างกายที่เรา เอามาใส่วิญญาณได้อยู่บนโลกนี้เปรียบเหมือนเสื้อเกราะ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ยืมเสื้อเกราะเช่าเสื้อเกราะ